ที่แม่น้ำเจ้าพระยาครับ เนี่ย ตรงนี้ก็ เป็นส่วนหนึ่งของวัดครับ
อีกหลังนึงก็จะสร้างเป็นแบบเรือน ลานนาอยู่แล้วแหละก็เป็นเรือน
วัดอะไรวัดอะไรนะพิมพ์วัดน้ำวน
วัดน้ำวนวัดน้ำวนค่ะ
วัดน้ำวน
วัดน้ำวน
ครับ
น้ำวน
วัดน้ำวนครับ
น้ำวน
วัดน้ำวนปทุมธานีครับนี่ครับ
อีกหลังนึงเนี่ยเขา จะมีแบบเหมือนกับ มี
มี
เหมือนกับให้มาดูงานพระศิลปะ
น้ำตก
เหมือนกับ ประตูตัดประตูนิพพาน
จ้ะก็คือเป็นปางของพระเจ้า
ใช่ แล้วเสร็จแล้วก็ข้างล่างจะกั้นห้อง
ร่มรื่นครับ
ให้ชาวบ้านเอาของมาขาย
อันนี้เป็นที่ไหว้พระหยกมอญครับ
เหมือนกับโอท็อปอะไรเงี้ยใครมีสินค้าแล้วก็เอามา
เป็นศาลาเหมือนศาลาการประเรียนไหว้พระหยกมอญครับอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ส่วนนี้คือเราพยายามทำเรื่อยๆต้องใช้เวลาเพราะว่าทุนทรัพย์มันมี
จังหวัดปทุมธานีเลยครับ
แล้วนี่ยังเป็นหนี้เลยแต่แล้วลูกศิษย์ท่านก็ทยอย ทำทยอยผ่อน
แล้วก็มียาสมุนไพรขายครับ เดี๋ยวเราไปดูยาสมุนไพรกันอีกครับ
ที่รองรับจุดของข้างล่างด้วย
เป็นจุด
ใช่
จุดแม่ตัว
แลนด์มาร์คปทุมโดยตรงเลยไปดูอ่ะมองเห็นน้ำตก มองไปเป็นเจ้าพระยาแล้วก็มีต้นไม้ก็มีอย่างก็300,000แล้วก็เลยให้ติดตั้งไปเนี่ย ลูกศิษย์ปรับปรุงก่อน แล้วเวลาโอ้โหปีก็ค่อยผ่อน
อันนี้เป็นน้ำมันอะไรครับหลวงพี่ ไพลเหรอครับ
เป็นไพร
สมุนไพรอ๋อไพล
ไพรสดอ่ะใช่ไหมพี่เขาสมานแผลอะไรเนี่ย
เป็นไพลเป็นไพลครับ นี่ครับการต้
กระดูกอ่ะนี่ไงที่ว่า
มไพลเคี่ยวจน
รักษาโหเคี่ยวแบบนี้เลย
อันนี้ยังไม่เหนียวนะครับ นี่ครับอันนี้เหนียวแล้ว นี่เดี๋ยวดูกว้างๆเตา
นี่กี่ปีแล้วเนี่ยที่นี่วัดนี้ชื่อมีชื่อดัง
เคี่ยวไพล
เขาบอกมีชื่อเสียงเกี่ยวกับยาสมุนไพรเนาะ
ครับ
2 ปีแล้วใช่ไหม
โอ้
ไม่กล้าลงน้ำ
กว่าจะได้นี่ประมาณกี่ชั่วโมงครับเนี่ย
8 ถึง 9
เอาเลย
8-9 ชั่วโมงโอ้เป็นวันเลย
บ่าย 2 บ่าย 3 นู่นแหละครับ
ครับโอ้เนี่ยครับยา
เดี๋ยวไปซื้อให้แม่เลย
ที่รักษา เป็นสมุนไพรจริงครับแล้วก็ที่เห็นนี่ก็คือการเป็นไพลสดนะครับการเคี่ยวไพลสด รักษาโรคกระดูกครับ วัดน้ำวนก่อนแล้วเดี๋ยวขึ้นไปดูที่ศาลากันครับ